หลังจากที่เราสับสับสับแล้วก็งัดนะครับ งัดไปงัดมาแล้วก็จะได้มาในรูปนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ามันก็จะเริ่มเริ่มหลวมนะครับ เริ่มหลวมแล้วทีนี้ เจ้าตัวนี้นะครับ พอเรางัดไปเรื่อยๆเจ้าตัวนี้มันก็จะหลุดออกนะครับ ก็จะหลุดออกเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับ ก็จะหลุดออกประมาณนี้นะครับ พอเรางัดไปเรื่อยๆก็จะหลุดออกในลักษณะนี้เลยนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็คือประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทำการ เคลียร์พวกกาบพวกนี้ออกนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ก็จะเห็นชัดเจนว่ามันก็จะ หลุดออกมาแล้วนะครับ แต่ก่อนที่มันจะหลุดเนี่ย เราจะต้อง งัดนะครับ แล้วการที่เรางัดนี่แหละนะครับ มันจะทำให้ มีความเสี่ยงที่เจ้าตัวคมมีดเราเนี่ย เจ้าตัวปลายมีดเนี่ยมันจะขาดนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าเวลาเรางัดเนี่ยโอกาสที่คมมีดเราจะขาดเนี่ยมันมีสูงมากนะครับ ก็คือในส่วนของ ในส่วนของปลายนะครับ ในส่วนของปลายเวลาเราฟันแล้วก็งัดนะครับ ทีนี้พอหลังจากนั้นเราก็จะเคลียร์เคลียร์พวกนี้ออกนะครับ เคลียร์พวกนี้ออกไปเรื่อยๆนะครับ กรณีที่ใช้กระต่ายขูดนะครับ กรณีที่ใช้กระต่ายขูดเนี่ยก็คือจะผ่าลักษณะอย่างนี้นะครับ ใช้กระต่ายขูดนะครับ แต่ถ้าสมมติว่าเป็น ลักษณะของการโม่เนี่ย ลักษณะของการโม่ก็คือจะต้องเอากะลาออกจากเนื้อนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราจะทำก็คือ เราจะทำในแบบที่สองนะครับ ก็คือ ผ่าในลักษณะเอา แยกกะลาออกจากเนื้อนะครับ ทีนี้ ถ้าสมมุติว่า ถ้าเรามาดูในเชิงของรายละเอียดนะครับ ถ้าเรามาดูในเชิงของรายละเอียด เราจะเห็นว่า ในส่วนของกะลามะพร้าวเนี่ยนะครับ มันมีความโค้งมนนะครับ ในส่วนของกะลามะพร้าวเนี่ยมันมีความโค้งมน ทีนี้งานที่เราจะทำก็คือ เราจะ เอามีดสับกะลามะพร้าวเนี่ยนะครับ สับออกโดยที่ไม่ให้มันแตกนะครับ โดยที่ไม่ให้ โดยที่เนื้อให้เนื้อมะพร้าวเนี่ยยังกลมๆเหมือนเดิมนะครับ ก็คือเราจะต้องค่อยๆเฉาะเอากะลามะพร้าวเนี่ยออกจากแยกออกจากเปลือกนะครับ พยายามที่จะไม่ให้มันแตกนะครับ ทีนี้ปัญหามันก็คือว่า เนื่องด้วยองศาของกะลามะพร้าวมันมีความโค้งมนใช่ไหมครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะของการสับนะครับ การสับเราก็ต้องสับในลักษณะอย่างนี้นะครับ การสับต้องสับในลักษณะก็คือสับสับลักษณะเงี้ยค่อยๆแงะออกด้านข้างนะครับ ทีนี้เราก็จะมาเห็นคุณสมบัติของไอ้เจ้าตัว คมมีดนะครับ เราจะมาเห็นการทำงานของคมจริงๆ ในลักษณะของการ สับกะลามะพร้าวนะครับ เพราะว่ากะลามะพร้าวนี่ หน้าหน้าตัดมันไม่ตรงใช่ไหมครับ หน้าตัดมัน หน้าตัดมันโค้งมนนะครับ หน้าตัดมันโค้งมนไม่พอการสับเนี่ยยังต้องสับในลักษณะเฉียงด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาดูกันนะครับว่า การทำงานของคมเนี่ยมันจะทำงานยังไงนะครับ เมื่อเจอ เหตุการณ์ในลักษณะอย่างนี้นะครับ